สวัสดีครับ นี่ พี่ๆท่านใดสนใจนะ ตัวนี้จะเป็นลูกแสนกลนะครับ แสนกลเยียสุวรรณ แสนกลเยียสุวรรณเยียพยัคฆ์นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปแม่เขาไว้ให้นะ นี่ผมแบ่งนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนี่ ผมเพิ่งเอาออกมาจากรังนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะแปะราคาแปะอะไรไว้ให้ อันนี้ผมแบ่งครับเป็นแม่พันธุ์หลักผมเองนะครับนี่ผมแบ่งให้ราคาไม่แพงนะ แสนกลเยียสุวรรณเยียพยัคฆ์นะครับ พ่อเป็นแดงหล่อนะครับ แดงหล่อมหานคร พ่อของเขานะครับ ผมเพิ่งออกมาจากออกมาจากรังไข่นะแบบเพื่อนๆนะถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแปะเบอร์โทรไว้ให้ เบอร์โทรแล้วก็ราคาโทรมาสอบถามได้นะครับ ใครไม่สน ใครยินดีจะดูรูปส่วนไหนโทรมาได้เลยนะครับหรือ add ไลน์มาได้ผมแปะไลน์ไว้ให้ ขอบคุณครับ